เวท
รู้สึกไงบ้างครับปีนี้
มันเหมือนกับการแบบเก็บเลเวลของตัวเองนะตั้งแต่เข้ามาเก็บเลเวลตั้งแต่เจ้าสมิงตะกรุดโทนทุกอย่างเราก็จะได้แบบใช้คาถาอาคมอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่ได้อ่านเยอะ เพราะว่าเข้าไปอ่านเขาก็เหมือนมีฉายานี้เข้ามาให้แล้วแล้วบวกกับเราเขาก็ตั้งให้แบบเป็นสายมูเป็นสายแบบชอบทำบุญสายอะไรอย่างนี้ด้วยครับก็ น่ารักดีครับ
คือครบทั้งแบบว่าทั้งเวททั้งมูเลยในตัวเข้มไปเลยเนาะ
ถ้าในละครก็น่าจะสายเวทถ้าเกิดชีวิตจริงก็
ชีวิตก็หลาย
ออกทางมูหน่อยใช่ครับ
แต่มู
เรางงไหมคะว่าเราเข้าไปติด1 ใน 10ได้ยังไงอะไรอย่างนี้
งงครับก็งงอยู่ก็อย่า เราก็พยายามเรียบเรียงว่าสายเวทมาจากอะไรก็น่าจะเป็นจากการที่เราได้ สะสมจากละครที่เราได้เล่นทั้งละครบู๊ละครที่ใช้จินตนาการหรือ CG อะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะมาจากตรงนั้น
ส่วนตัวเรารู้สึกดีใจไหมคะได้รับฉายานี้ ไม่ค่อยรุนแรงมาก
โอ้โหก็ดีใจฮะตอนแรกนึกว่าจะมีหนักกว่านี้แต่ไม่น่าจะมีเอาแต่นี้โอเคครับน่ารักครับน่ารัก
ยังรับได้อยู่เนาะ
ยังรับ
น่ารักครับน่ารัก
แฟนๆว่าไงบ้างคะสำหรับแบบฉายานี้
สายเวท เขาเอาไปตั้งเป็นมีมเป็นแฮชแท็กกันแล้ว
อ๋อ
บอกว่าโดนพลังเวทของหัสวีร์รึยังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีเข้าไปอ่านก็น่ารักครับแฟนๆเขาก็ติดแฮชแท็กทั้งใน Twitter แล้วก็โซเชียลต่างๆด้วย
แล้วในชีวิตจริงพลังเวทของหัสวีมีไหมฮะ
ไม่มีเลยครับเสกให้ใครมารักไม่ได้เลย
มีนะกระเทยนะ
ไม่ใช่คือแบบ
อันนี้ตัดพอหรือเปล่า
<laughs>
ในละคร
เป็นแนวตัดพ้อหรือเปล่า
ไม่ได้
ตัดโอ้โหไม่ตัดพอไม่ตัดพอไม่ตัดพอ
คะเนี่ยหรือยังไง
รู้สึกไงบ้างที่เราได้ฉายาแล้วเบียดพระเอกหลายๆคนเลยนะเวลานี้ตอนนี้
ในอันนี้เลย
ไม่
อย่างพี่เวียอย่างเงี้ยอย่าง
อันนี้เขาตั้งเป็นเฉพาะคนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่า
อันนี้เฉพาะเนาะ 10 คน
10 คนที่เข้ารอบ 10คนที่เข้ารอบ
10คนเหรอ
เป็นหนึ่งในนั้น
เราน่าจะใช้พลังเยอะสุดแล้วมั้งฮะในเรื่องของการเล่นละครก็น่าจะเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม เบียดพระเอกแบบเบอร์ top อะไรอย่างเงี้ยจนมาเป็นพี่เข้มเรารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ไม่อันนี้ไม่รู้เลยครับ <laughs> ไม่รู้เลยแต่ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ได้ให้ฉายากับเข้มมานะครับ
อ่าฮะ
อืม
ถ้าให้เราตั้งฉายาให้เราตั้งฉายาตัวเองเราอยากตั้งว่าอะไรจริงๆแล้วอันนี้พูดได้ไหม
มันเข้ากับชีวิต
ถ้าฉายาโอ้โหตั้งไม่ออกต้องถามพี่หวาหวาเลยครับ
พี่หวาตั้งพี่ตั้งพี่หวาตั้งให้คุณ
เขาบอกพี่ถ้
ตั้งโจทย์เลย
เข้มหน่อยสิคะ
าให้พี่หวาตั้งเขาบอกว่าแรงมาก
เออให้พี่หวานน่าจะแรงมาก
เอาเร็ว เพราะมันเข้า
นี่แหละ
เข้มเพราะมันเข้ากับชีวิตจริงเพราะว่าชีวิตจริงเราชอบเป็นสายมู
<laughs>
สายมูด้วย
อย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
ชอบส่วนใหญ่ชอบทำบุญครับทำบุญต่างๆทั้งในบ้านเกิดตัวเองแล้วก็สถานที่ต่างๆที่เราสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ถ้าเกิดในเรื่องของการขอพรก็จะไปกับคณะต่างๆที่เราได้ร่วมไปอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าไปขอพรแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการทำบุญทั้งสร้างโบสถ์สร้างอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยครับ
แต่เรามูหนักเหมือนกันใช่ไหม
กับสายเวทนี้
มีมันเป็นจังหวะที่เราว่างพอดีครับเราว่างเราก็เลยได้ออกไปทำบุญได้มีเวลาได้จัดเวลาในการไปทำบุญได้ช่วงนี้ก็จะไปหลายๆที่หน่อยปีนี้อะไรแรงเราก็จะไปที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็ไปตามที่เขา
อย่าง
ไปตาม
มีแบบว่าแบบมีที่แบบเด็ดๆบอกแฟนๆบ้างไหมฮะสำหรับการ
ผู้จัดการผมจะบอกว่ามันแล้วแต่ปีเพราะดวงแต่ละปีไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ผมก็ไม่ได้แบบลึกซึ้งอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยตัวจริง
สรุปเรามูกว่าหรือผู้จัดการมูกว่า
ผมก็แบบ ผู้จัดการเป็นคนจัดผู้จัดการเป็นคนจัดครับเป็นคนจัดให้
กลัวเขาจะมองไหมเป็นพระเอกสายมูแบบเต็มตัวแบบสุดๆไปเลย
กลัวคนงงไหมใช่ไหมครับ
เฮ้ย
กลัวคนมองว่าเป็นพระเอก
หมายถึงมองว่า
มอง
สายมู
เป็นแบบใส่
อ๋อ
ไหม
ไม่ณตอนนี้ผมก็ยังมองไม่ออกว่ามูคืออะไรนะ
อ่าฮะ
ผมก็ยังแบบว่ายังคงทำบุญ
ทำบุญ
อ่าฮะ
ยังถ้าเกิดว่ามีจังหวะหรือว่าช่วงไหนที่เราทำได้เราก็ทำไม่ว่าจะทำกับคนกับสัตว์หรือว่าทำกับวัดกับอะไรอย่างเงี้ยผมทำหมด
หรือเพราะแม่หลิง
อย่างปีนี้มีบุญใหญ่ไหมฮะกับแฟนๆหรือว่ากับตัวเองกับผู้จัดการ
ไปกับพี่บินมาใช่ไหม
กับ ใช่ครับมีไปทำกับหลวงลุงที่ผ่านมาไปฉลองโบสถ์แล้วก็ฝังลูกนิมิตครับที่บ้านแล้วก็ช่วงปีใหม่น่าจะไม่ได้ทำอะไรแล้วครับน่าจะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคุณแม่ครับ
ที่ไหนนะคะที่ทำบุญมาที่ไหน
บ้านหนองวัดหนองคังคาจังหวัด
จังหวัดก็ได้
บึงกาฬครับอยู่บุ่งค้ามั้งครับน่าจะบุ่งค้าครับ
อ๋อจังหวัด
ใช่ครับใช่ใช่
สร้างโบสถ์
ไอะอย่างปีหน้าเหมือนจะแบบว่า congratulation คุณเข้มแล
เรียนจบ้
ใช่ครับจบเรียบร้อยครับผม
ว
อ่ารู้สึก
จบตามเกณฑ์
รู้สึกไงบ้างคะ
เป็นไงบ้าง
ดีใจครับนี่คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คุณตาแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเฝ้ารอก็คือใบปริญญาหนึ่งอย่างเพราะว่าในครอบครัวเราก็ยังคงเหลือเราที่ยังต้องทั้งทำงานแล้วก็ทั้งเรียนพอจบในเรื่องของการเรียนทุกอย่างมันก็เบาขึ้นแล้วครอบครัวก็รู้สึกว่าจะดีใจมากๆครับ
ได้บอกเขาว่าไงบ้างบอกคุณตาบอกคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน
ทุกคนเขาคุณยายผมเนี่ยเตรียมชุดผ้าไหมสวยๆแล้วครับแล้วคุณตาก็เตรียมซื้อทองให้2 บาท
เขาบอกไว้แล้ว
บอกไว้แล้วครับเตรียมเซอร์ไพรส์
รอบนี้ต้องยกไปทั้ง30 ชีวิตเหมือนแบบว่ารวมญาติรอบแล้วป่ะ
นายก รวมญาติตอนนั้น
รวมน่าจะโอ้โหมากันเยอะน่าจะมากันเยอะทั้งฝั่งคุณพ่อแล้วก็ฝั่งคุณแม่น่าจะ
เออ
ชุดใหญ่
มากันเยอะ น่าจะชุดใหญ่น่าจะเหมารถทัวร์กันมาอยู่ครับ
คือเรียกว่าทุกคนตัดผ้าไหม
เออ
อ่า
กันหมดแล้ว
ตัดผ้าไหมรอแล้วครับรอวันละ
ถือโอกาสเปิดหลานสะใภ้เป็นงานนี้เลยไหมคะ
รอวันละ ไม่น่าจะมีแล้ว
เออ เพราะรอบแล้วเขาถามหาแล้วไงรอบนี้แบบถือโอกาสเปิดตัวเลยไหม
<laughs> ไม่มีไม่มี ใช่ น่าจะยังครับยังใช่ครับยัง
ที่ผ่านมาหนักขนาดไหนการแบบเรียนด้วยทำงานไปด้วย
ไม่เปิดยังไม่เปิด หนักในเรื่องของการส่งโปรเจกต์เพราะว่าบางทีโปรเจกต์เราต้องไปดูเองด้วยเวลาทำส่งทำรายงานทำโปรเจกต์ต่างๆที่ต้องทำร่วมกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับบางทีเราก็ต้องเช็ควิดีโอเช็คงานต่างๆด้วยตัวเองมันก็จะค่อนข้างที่จะหนักหน่อยครับ
อืมภูมิใจขนาดไหนกับการที่แบบเราทำงานไปด้วยแล้วก็แบบประสบความสำเร็จในเรื่อง
ความภูมิใจมีมากๆเลยครับแต่สิ่งที่เราดีใจก็คือ มันหมดสิ่งที่เราต้องคิดตรงนั้นแล้วแล้วก็ไปดูขั้นต่อไปหรือว่าไปดูช่องทางต่อไปที่เราจะทำต่ออย่างเรื่องธุรกิจอย่างเงี้ยครับก็จะมาหนักเรื่องตรงนี้ละที่เราอยากจะทำนอกจาก ผลิตภัณฑ์ที่ทำเคโปรตีนแล้วก็จะมีปลาร้าที่เราทำขึ้นมาใหม่ก็จะมาหนักตรงนี้
แพลนเรียน ส่วนแพลนเรียนต่อนะครับเข้ม
โกไปเลยไหม
น่าจะมีครับน่าจะมีเพราะจริงๆอ่ะผมอยากเรียนบริหาร
อืม
ระหว่างประเทศหน่อยเดี๋ยวกำลังมองหามหาลัยอยู่ครับ
ต่อยอด พักไปก่อนหรือว่าเอาเลยลุยเลย
ต้องดูอีกทีหนึ่งครับต้องดูต้องเช็คตารางงานของตัวเองก่อนว่าเป็นยังไงครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำงานหนักมากก็คงจะเรียนต่อในเรื่องของปริญญาโทไปเลย
ใจจริงอยากลุยเลยไหมเพราะว่าไฟมันมีอย่างเงี้ยกลัวแบบหมดไฟ
ใช่อยากครับอยาก เพื่อที่จะได้แบบว่าเสริมกับธุรกิจที่เราทำด้วยอยากเลยครับจริงๆอะอยากเลย
ธุรกิจเลย
ครับ
ธุรกิจ
แต่ธุรกิจเป็นไงบ้างครับธุรกิจปลาร้า
น้ำปลา
ปลาร้าขายดีครับคือจริงๆผมทำกะว่าจะแบบทำเป็น
ทำธุรกิจ
สินค้าหรือว่าเป็นธุรกิจให้พี่สาวก็ทำเล่นๆลองสั่งมา1,000 ขวด3 วันขายหมดเลยพอขายหมดเราต้องสั่งล็อตใหม่ มันผลิตไม่ทันแต่ตอนนี้ทันเรียบร้อยแล้วครับเริ่มลงตัวแล้วครับตอนนี้ก็กำลังแบบติดต่อขนส่งระหว่างประเทศอยู่ครับอาจจะส่งแบบประเทศเพื่อนบ้านใช่ครับเพื่อนบ้านแล้วก็ส่งตัวแทนจำหน่ายแล้วก็รอคุยเรื่องราคาในเรื่องของตัวแทนจำหน่ายต่างๆครับ
เรียกว่า
เริ่มวางแผน
เติบโตเร็วเหมือนกันนะธุรกิจนี้
ใช่ครับพอมันทำแล้วมันเห็นเงินแล้วมันสนุกครับก็เลยอยากจะลองจริงจังกับทั้งตรงนี้ดูให้พี่สาวถ้าเกิดว่าทุกอย่างระบบทุกอย่างมันลงตัวเราก็จะไม่น่าจะหนักมากก็จะให้พี่สาวเป็นคนดูกับผู้จัดการ
อยากขยายแบบเป็นโรงงานใหญ่ไปเลยไหม
อยากนะถ้ามองไว้แล้วเราเห็นภาพว่าเราขายได้แล้วเนี่ยก็อยากจะมีแบบเป็นโรงงานเลย
เริ่มศึกษาหรือยัง
ก็มองใหญ่อยู่ครับเริ่มศึกษาเริ่มหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารเรื่องของธุรกิจเพิ่มขึ้นครับ
เริ่ม อือฮึ
ของเราเด็ดยังไงคะตีตลาดมีหลายเจ้าเหมือนกัน
แซ่บครับแซ่บตะโกนแซ่บตะโกนมันเป็นคือจริงๆอ่ะแต่ละสูตรความอร่อยแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เฮ้ย อะฮะ
ผมอ่ะลองหลายๆสูตรแล้วผมรู้สึกว่าสูตรเนี้ยผมชอบแล้วก็อยากจะขายเผื่อว่าใครจะชอบแบบสูตรเดียวกับผมบางคนชอบเค็มบางคนชอบนัวของผมจะนัวพอดีจะนัวพอดีแล้วก็ไซส์ขนาดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่
อา
400 ml
อืม
ในราคาที่เราแบบว่าสามารถสั่งซื้อกันได้ครับ
อืมปลาร้าหรือเราที่แซ่บคะ
อืม เฮ้ย
เราแซ่บ
อะไรแซ่บกว่ากัน
พอๆกับปลาร้าเลยฮะ ปลาร้าต้องกินกับข้าวแต่ผมมันไม่ต้องกินกับอะไรก็อร่อย
อันนี้ใครการันตีคะ
เออ
การันตีตัวเองเนาะ
<laughs> การันตีตัวเองการันตีตัวเองฮะ
อะสุดท้ายฝากหน่อยสั่งได้ที่ไหนอะไรยังไงปลาร้า
อ่าโอเค
ครับผมใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับผมตอนนี้เราก็มีติดต่อได้ทาง
เรา
IG นะครับเราก็จะลงลิงก์ไว้ให้นะครับผมใครที่อยากจะสั่งก็สามารถเข้าไปสั่งได้ที่ปลาร้า.เข้มข้นครับ
อะฮะเท่านั้นนะคะเท่านั้น
จริงๆถือว่าเติบโตเร็วไหมกับธุรกิจนี้
เพิ่งเริ่มทำผมรู้สึกว่ายังไม่ได้แบบเติบโตอะไรหรอก ก็ยังลองผิดลองถูกกันอยู่แต่ในเรื่องของคุณภาพของน้ำปลาร้าความอร่อยเนี่ยยังคงที่มากๆแล้วก็อยากจะค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆลองหาช่องทางเรื่อยๆครับ
โอเคค่ะ